สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ท่านผู้ชมได้อยู่ในช่องแมงโก้ไทยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกม Murder Mystery 2 เอง ผมจะให้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่ผมจะลงคลิปที่ผมไม่ได้ลงไปนะอย่างเช่นวันอังคารพุธวันศุกร์ที่ผมไม่ได้ลงไปนะ ในวันนี้ทุกคนคิดว่าผมจะได้เป็นฆาตกรหรือเปล่าเรามาดูกันดีครับผม เฮ้ย นายอำเภอ แม้ว่าไม่ใช่เป็นฆาตกรแต่ว่า งั้นตอนแรกเป็นนายอำเภอครับ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเขาเขียนอะไรอ่ะ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยโอ้โหเต็มตาเลยยิง เป็นไงครับแค่ตาแรกก็ตึงแล้วผมตาแรกก็คือชิวๆนะ ฆาตกรฆ่าต่อหน้าก็แตกเลยครับ เป็นไงล่ะครับฆาตกรมือสมัครเล่น อะฮูอะฮู โอ้โห easy ครับ easy บอกแล้วตาเนี้ยสบายๆนะ ไม่รู้ว่าตาที่สองจะเป็นยังไงนะ จะกลายเป็นปุ๋ยก่อนหรือเปล่านะ เพราะว่าผมว่าถ้าเป็นนายอำเภอแล้วเนี่ยฆาตกรคงไม่ได้เป็นนะ คงได้เป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนนะ มาเราจะ ได้เป็นอะไรนะ ไม่พูดคือก็จะเป็นนายอำเภอนะ เพราะว่าฆาตกรต้องแบบเปอร์เซ็นต์มากกว่านี้ ผู้บริสุทธิ์จริงด้วยโอเคนะผมเราเป็นผู้บริสุทธิ์ เราจะมาดูกันดีกว่านะผมว่าใครจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าต่อหน้า 3 2 1ตอนนี้เริ่มไม่ที่เรียบร้อยนะครับผม เราจะมาดูกันว่าใครเป็นนายอำเภอใครเป็นฆาตกรนะครับผม จะวันนี้เนี่ยผมเห็นระเบิด ก็เป็นระเบิดปลอมไหม โอเคนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย ผมจะเก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ไปห้องนอนที่ไหนก็ไม่รู้นะห้องนอนไหนก็ไม่รู้ แต่ไม่เจอใครเลย เราลงไปด้านล่างดีกว่านะไปดูดีกว่านะไม่มีอะไรเหมือนกันนะ ก็ไม่มีศพไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้โหตอนนี้ทุกคนหน้าใสกันหมดเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นอะไรนะ ซึ่งผมไม่มั่นใจอย่างมากเลยว่าใครเป็นอะไร เพราะว่าฆาตกรเขาไม่ยอมเปิดเผยสักทีแล้ว ก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรนะไม่มีการฆ่าไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผม ที่ผ่านไปหลายนาทีเหมือนกันนะ ก็ไม่มีเกิดการฆ่ากันนะ เอ๊ะอะไรน่ะทำไมมีไฟออกมา ว่าเอ้ยอย่า ฆาตกร ฆาตกรถืออาวุธไปฆ่าคนในห้องน้ำก่อนเลย ผมเห็นคนถืออาวุธ เข้าน้ำ เขา คือใคร เฮ้ยพอถือปืนแล้ว แสดงว่าอาฮ่าเต็มแล้วครับผม แสดงว่านี่แล้วฆาตกรได้ทำการสังหารไปเรียบร้อยแล้วอะ ผมรู้ว่าใครนะผมเห็นเขาถืออาวุธแล้วเข้าไปห้องน้ำน่าจะไปจ้วงคนข้างในห้องน้ำแน่ๆเลย แล้วผมจะไปตามไปดูนะว่านายอำเภอจะรอดหรือเปล่า อ๋อนี่เป็นฆาตกรนี่หว่า เฮ้ยเอาไว้ได้นายอำเภอ นายอำเภอแตกไปเรียบร้อยครับวันนี้ เอาแล้วครับงานยุ่งแล้วครับผมได้ยุ่งแล้วนะสู่ช่วงงานยุ่งอันนี้ โอ้โห นายอำเภอแตกไปเรียบร้อยนะครับผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็เก็บเหรียญให้โอเคผมก็เก็บเหรียญในกระเป๋าแล้ว จังหวะนี้ผมก็จะพยายามผมไปเอาอาวุธให้ได้นะไปเอาปืนของนายอำเภอให้ได้เพื่อจะมาสังหารนะ ไม่รู้ผมจะทำได้หรือเปล่านะหรือผมจะตายก่อนหรือเปล่าเฮ้ยอย่ามานะโว้ยอย่ามานะโว้ย โอ้ my god เขา ผมไม่เห็นใครเลยนะ ไม่ใช่เหลือแค่ผมคนเดียวหรอที่รอดอยู่อะ สุดตายหมดเลยเหรอโอ้โหเราตุยกันหมดเลยนะ โอ้ my god รู้สึกว่าฆาตกรเหมือนเขาจะไม่ตามผมนะ ผมอาจจะยื้อเวลาอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมีคนด้วยเหรอหนึ่งคน ผมอาจจะยื้อเวลาไว้นะเพื่อให้ ชนะนะเพราะว่าเวลาเนี่ยยิ่งเวลาผ่านไปจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรถไงวะเนี่ยรถไงวะเฮ้ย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 ได้ปืนแล้วอ้าว โอ้โหชนะพอดี โอ้เวลาหมดพอดีนะครับผม เกือบแล้วเกือบแล้ว ที่ผมเห็นเขาจะแทงผมนะแต่ว่าผมก็โดดทันเลยว่าเขาก็อาจจะแหลกๆนะ โอ้โหผมรอดนะผมรอดสังงั้นน่ะโถโชคดีมากนะ ผมรอดนะ เป็นจังหวะที่เสียมากๆที่มีโอกาสคือตายหรือ โอกาสที่เราจะตายหรือชนะในที่ ว่าฆาตกรเขาแหลกหรือเปล่า <laughs> ฆาตกรเขาจะมันแหลกตอนนี้ของเขาจะฆ่าผมนะ เฮ้ยตรงรถไฟมีอะไรอ่ะ อุ้ยมีอะไรนี่หว่า ผมเห็นรางรถไฟตั้งแต่ต้นเนาะไม่รู้ว่ามีอะไรนะแต่ให้ผมเห็นไม่มีอะไรสักนิดเดียวนะ ผมได้เป็นรู้เอาได้ ผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว โอ้ my god ผู้บริสุทธิ์อีกแล้วเหรอ 3 2 1ตอนนี้เริ่มไปเรียบร้อยแล้วครับผม ว้าอะไรวะ อ้าวผมยังพูดไม่ทันจบเลย เรียบร้อยผมโดนแทงแล้วครับผม มุมมองของฆาตกรก็จะเป็นแบบนี้แล้วกันนะแต่ว่าเขา ค่อนข้างพลิ้วไหวเหมือนกันนะ ไม่ใช่เขาแบบ เดินไปเดินมานะเขาก็โดดนู่นโดดนี่เขาท่อนะเขาท่อนี่นะ คนอยู่ในท่อเพียบไป คนนี้ก็ เดินไปเดินมานะเขาเดินเห็นไหมครับผมเขาเข้าท่อออกท่อนะ เขากับกระจุยกระจายนะ ถือว่าเขาพลิ้วไหวมากนะ เหมือนแบบเล่นแบบ professional นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะแทงโดนหรือเปล่า โอเคเขาน่าจะ <laughs> ผมเห็นปืนป่ะใช่ปืนไหม เอ๊ะเดี๋ยวผมไม่เห็นคนอีกคนหนึ่งอะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะมาดูมุมมองฆาตกรนะผมว่าเขาจะแทงอะไรแบบไงบ้างนะ รู้สึกว่าเขาเดินไปเดินมานะเพื่อไม่ให้ ใครยิงอะไรประมาณนั้นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราจะโดนหรือเปล่าครับตอนนี้ เพื่อนเราจะโดนไหมเอาเขาโดนทันนะผมรอด เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยผมโดน โอ้โหมีดปาเต็มเต็มนะ ปากระแทกเต็มเต็มเลย มือเขาก็เดินไปแล้วปาไปเรื่อยๆเดินไปแล้วก็ปาไปเรื่อยๆ ตอนนี้เขาเหมือนจะสังเกตนะว่าค่ะปืนใครเอาปืนไปหรือเปล่า ตอนนี้ก็มีคนออกท่อแล้วผมหนึ่งคนนะ นี่วัวชีวิตเราก่อนหนึ่งคนนะที่ออกจากท่อมานะ เหมือนเขาจะเข้าไปเอาปืนหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เฮ้ยที่เขาหยิบปืนไม่เรียบร้อยนะผม ถ้าผมไม่เห็นศพอะของนายอำเภออะ ตอนนี้เขาขึ้นมาด้านบนนะคนนี้อยู่ด้านล่างนะ คนนี้กำลังหาฆาตกรอยู่เพื่อจะสังหารฆาตกรทิ้งนะ ตอนนี้เขาก็เข้าท่อไปเลยผมเข้าท่อไปที่เรียบร้อยนะ พยายามจะหนีอยู่นะ แล้วก็ตามหาด้วยเลย ตอนนี้ฆาตกรเราก็อยู่ด้านบนลงมาด้านล่างเรียบร้อยนะ กำลังหาแต่ละห้องตามห้องอยู่นะ แต่เหมือนหาไม่เจอ ตอนที่เขารีบเดินผมเดินมาแถวนี้นะผม แถว ATM แล้วเขาขึ้นท่อเรียบร้อยนะฮะลงท่ออีกท่อหนึ่งนะ เมื่อเขาจะกลับมาดูนะ เขาจะเห็นว่าปืนเนี่ยจากนายอำเภอหายนะ ฉะนั้นต้องมีคนหยิบไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาอาจจะตามหาแถวนี้นะ ตอนนี้คนนี้เขาพยายามสังหารนะเพราะเขาเห็นฆาตกรมาแล้วนะครับตอนนี้ ฆาตกรกระโดดนะ นายอำเภอรอดก่อนนะผม น่าจะเวลาน่าจะหมดพอดีนะ เวลาน่าจะหมดพอดี โอเคนะครับผม บอกเลยว่าฆาตกรแพ้นายอำเภอผมเห็นศพนายอำเภอ นายอำเภอน่าจะตายแล้วฆาตกรเนี่ยครับผมไม่เขาอาจจะ อะไรสักอย่างเลยผมไม่รู้เหมือนกัน พอดีมันค้างนะผมเลยเข้าใหม่นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะผมเข้าใหม่นะเพราะมันค้างกันเอง ทำไมไม่เริ่มมาทีอ่ะอ๋อน่าจะรอรอบอยู่นะ ตอนนี้มันถึงเธอคนอื่นอยู่นะ ถึงตาคนอื่นอยู่ อันนี้ก็คือฆาตกรโหดมากนะเริ่มมาก็แทงกันนะ คนนี้หลบนะ ฆาตกรเขาพยายามจะตามหาอยู่นะแล้วเขาก็ ที่ผมเห็นเนี่ยฆาตกรคนนี้เนี่ยเขาตัวเล็กนะ แต่เขาแทงโหดมากนะ เขาพยายามจะหาจุดทุกมุมมาที่เห็นอะไร เฮ้ยผมก็เห็นแล้วเขาบอกเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาตามแล้วนะ ทำไมเขาไม่ปาดาบอะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับวันนี้ จุกกันแล้วครับวันนี้จุกกันแล้วนะ วันนี้เขาจุกกันแล้วนะผมจุกกันแล้วนะเออฮือเรียบร้อยนะผม ชนะนะผมฆาตกรชนะนะ โอเคนะผม มาเรารอตามผมนะ เราเวลานะผม ถึงว่าผมเข้ามาเขาไม่เริ่มอ๋อติดตามคนอื่นอยู่นะ ยังไม่ถึงตามผม เอาแบบไอเดีย แบบนี้ก็ได้ฮะ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามีเสียงเข้ามารบกวน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเป็นโรอะไรนะครับผม ผมจะได้เป็นอะไร ผู้บริสุทธิ์อีกแล้วเยี่ยม เฮ้ยนี่มันลิฟต์ไม่ใช่หรอ ขึ้นได้ไหมเอ๊ะกดได้ไหม เอ้าอะไรเนี่ย โอ้โหฆาตกรโหดจัง อ่ะนั้นผมก็ขอจบคลิปนะเพียงนี้นะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ